อรพิมดาลายวันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ วันนี้มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งเลี้ยงแกะอยู่ท้ายหมู่บ้านทุกวันทุกวัน แล้วก็ไปเรียกชาวบ้านว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะของข้าหมดแล้วช่วยข้าด้วยชาวบ้านได้ยินชาวบ้านก็รีบวิ่งไปที่ท้ายหมู่บ้าน ปรากฏว่ามีแกะอยู่ครบทุกตัวกำลังกินหญ้าอย่างสบายใจ วันหนึ่งมีหมาป่ามากินแกะ หมดเลย ไม่เหลือสักตัว แล้วก็ไปเรียกชาวบ้านอีกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะของข้าหมดแล้วช่วยด้วย พอชาวบ้านได้ยินชาวบ้านก็ไสหัว ไม่ต้องไปเชื่อกับเด็กเลี้ยงแกะหรอกเพราะว่าเด็กเลี้ยงแกะจะโกหกอีกกลับมาไม่มีแกะเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนโกหกจะไม่มีใครเชื่ออีกแล้วขอบคุณค่ะ